ก่อนอื่นกับผมและชาวคณะกับจะข้อทำความเคารพ ไปถึงคุณของพระศรีรัตนตรัย อันได้แก่คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง และข้อทำความเคารพ ไปถึงท่าน นายก และคณะกรรมการ ของ สถานที่ท่านเจ้าแห่งนี้ ตลอดถึงมิตรรักนักชม ครับคืนนี้เป็นคืนที่สอง ที่ชาวคณะได้นำโอศิลปินปืนบานเข้ามา ในรูปแบบของหนังตะลุงเข้ามาเล่าสู่กันฟัง ครับก็คืนนี้ จากแฟนๆที่ได้เสนอแนะขึ้นมา ให้แสดงในเรื่องมนุษย์สองโลก ครับก็เพื่อให้เป็นไปตามประสงค์ ที่แฟนๆต้องการจะดูจะฟัง คืนพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนกับที่เราชาวคณะ จะอยู่รับใช้กับพี่น้อง เอาละครับคืนนี้ จาก ข้อเสนอแนะของมิตรรักนักชมในสารานิยายมนุษย์สองโลก ครับขอบพระคุณนะครับที่ให้กัน สนับสนุนสนใจในเนื้อหาสาระของนิยายโปรดพี่น้องติดตามมาความสุขความบันเทิงในสารานิยายมนุษย์สองโลก นับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ มากี่คน ไม่ได้เหลืองเลย ความหวังมาเลย ลาขึ้นมาด้วย ฮะ โย บางกะปิ เจริญสุขสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติมิตรรักนักชมที่เคารพ ครับคืนนี้เป็นคืนที่สอง ที่กระผมและชาวคณะได้มีโอกาส นำเอาศิลปินพื้นบ้านพื้นเมือง ประเภทของหนังตะลุงจาก ท้องถิ่นปักใต้ ซึ่งเราถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น คู่แผ่นดินของเราชาวใต้ และเป็นมรดก โดยส่วนรวมของประเทศชาติ จากสาระนิยาย มนุษย์สองโลก ตามที่แฟนๆได้เสนอแนะ โปรดพี่น้องติดตามหาความสุขความบันเทิง เนื้อหาสาระของนิยาย นับแต่เวลาบัดนี้กับท่านผู้ชมได้เคารพ แล้วว่าโอ้ โอ้ แล้วว่าโอ้ โอ้ แล้วโออานาโอเอ แล้วระ โอยอลือ เดี๋ยวเล่านะครับ แล้วนับวันเมื่อองค์เจ้าชายสิทธัตถะท่านทรงสละโลก เพื่อนี้ทุกโศกเราตัดบ่วงเราเรียกว่าห่วงตัณหา พระองค์เสด็จไปยังฟังลำน้ำซึ่งมีนามว่าอโนมาแล้วบรรพชาลงตีไกลณริมสายวารี โดยมีนายแล้วชนะรวมเดินทาง แล้วไม่ว่าเป็นข้าทาสทรงสละราชสมบัติ แล้วสลัดนี้ ถึงลำน้ำนังคุกเข้าแล้วทรงตัดพระโมลี ทำหน้าที่แสวงหา องค์พระไตรรัตน์ ท่านมาเสวยเพียงวันละมือ ถือในความสันโดษมุ่งประโยชน์เป็นแนวทาง สอนในเราสร้างสิ่งประหยัด แล้วพระองค์ก็ทรงบรรลุ สู่ธรรมะปรมัตถ์ แล้วนำหลักธรรมมาโปรดสัตว์ เราเกิดเป็นพุทธศาสนาอยู่ชั่วรัตนิรันดร์ ก็อยู่ชั่วรัตนิรันดร์ น้องนาก็จะได้ มนุษย์สองโลก นี่คือสาระนิยายที่เราจะมอบหมายเป็นความสุขความบันเทิงแด่ท่านผู้ชม พี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับ ในมุมมองในแง่ของศาสนา ก็ได้แบ่งมนุษย์ไว้ถึงสามโลกได้แบ่งโลกมนุษย์ถึงสามโลก หนึ่งเทวโลกคือโลกสวรรค์ อันเป็นที่อาศัยของเทวดา ผู้บริสุทธิ์